ผึ้งธรรมชาติ แต่เราประยุกต์มาเป็นทำเหมือนกับ ผึ้งต่างประเทศนะครับนี่เป็นผึ้งโพรงผึ้งปลวดบ้านเรานะครับไม่ใช่เป็นผึ้งพันธุ์ต่างประเทศ เพราะผึ้งพันธุ์ต่างประเทศนั้น มาอยู่ ใต้เราในการต่อสู้ศัตรูมันไม่แข็ง แต่ว่าถ้าเป็นของ ผึ้งบ้านเราหรือปลวดบ้านเราเนี่ยมาอยู่บ้านเราต่อสู้ศัตรูได้ดีกว่าผึ้งพันธุ์ต่างประเทศ
ครับวันนี้จะทำการจับใช่ไหมครับจับผึ้งที่เลี้ยงแล้ว
วันนี้ ครับ จับผึ้งที่ว่าประยุกต์มาแล้วก็ที่เลี้ยงไว้แล้วเนี่ยนี่คือหลังนี้
ครับผม หลังนี้นะครับ
เดี๋ยวให้สมาชิกกับเล่ ว่าผึ้งเนี่ยมันมีน้ำว่านมันมีเกแป้นรังมันมีรังอ้อนมีตัวอ้อนเยอะขนาดไหนมีตัวอ้อนตัว อ้อนมีน้ำผึ้งหมาไม่หมานะครับเดี๋ยวแล่หลังนี้เดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อน
เอาถอยก่อนนะครับ
นะครับ
เทคนิคนะครับใช้ยาเส้น นะครับ เป่าเข้าไปก่อนนะครับผม ใช้ยาเส้นเป่าก่อนนะครับ แล้วก็มีตัวรมฟัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มพ่นไปแล้วนะครับ เริ่มพ่นเข้าไปแล้วนะครับ เกษตรกรนะครับเลี้ยงผึ้งคีรัตครับผม ครับเริ่มพ่นฟันเข้าไปแล้วครับ
ตอมเข้ามาเลย กำลังอ๋อเนี่ยกำลังอ๋อนะ
ครับตอนนี้ฟัน
มันเป็นเผา
โอ้ผึ้งออกมาเต็มเลยครับตอนนี้ครับ
นี่เป็นเผานะ
คนที่ใส่น้ำหอมห้ามเข้ามานะครับ
เนี่ย
ชั้นที่หนึ่งนะครับ
นี่มันจอนกันสองเรา
ซ้อนอยู่สองรังนะครับตอนนี้ครับ
ลูกเอาไปเอาไอ้ไม้ก้อน นี่มันติดต่ออันเลยเดี๋ยวต้องเอาไม้ก้อนใช่ไหมอันหนึ่งแล้วก็พรมน้ำผึ้งกับ ทางตู้นี้
ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะดูนางพญากันนะครับทั้งตู้มีตัวเดียวนะครับนางพญาผึ้งอยู่ยังไงนะครับ
อ๋อนึกว่ามีตุกถิ่นนั่น
อันเดียวลูกอันเดียว
เอาคอนมา
ครับอันเดียว พอลูกพออันเดียว มันเดี๋ยวตัดอันนี้ก่อน
ใส่น้ำหอมนะแม็กหน้า
นี่เอาวิธี ข้าวโคนต้องข้าวแบบนี้ครับ
ชูทางแบนๆมาหน่อยครับ
เดี๋ยว
อ๋อ <laughs> ใช้ยางเส้นมัดก่อนนะครับดูนะครับ
ป้องกันไม่ให้ล้น
อ๋อ
แค่น้องช้างแค่ยกมานั้นติดหนังพญามาไหม
ไม่ติดทีไม่เห็นห้าไม่พบที
รังนี้มีน้ำไหมครับมีน้ำอยู่ไหมครับ
มีครับ
อ๋อมีน้ำอยู่นะครับ
ครับนี่โลออนนี่โลออน ตอนนี้เป็นโลออนทั้งหมด นี่จะเป็นโลออนทั้งหมดนี่ตัวนี้ตัวเป็นพึ่งงานทั้งหมดนะ นี่พึ่งงาน นี่มันจะอยู่แบบนี้ทั้งหมดนะมัน รถปกป้องรังนะนี่ตรงนี้น้ำผึ้ง ครับนี่ตัวนี้น้ำผึ้งนี่น้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวจะตัดน้ำผึ้งให้เลย นี่ตรงนี้ไม่เห็นเดี๋ยวจะให้จะพยายามให้
ตัดรังผึ้งนะครับตัดรังผึ้ง
ตามมา
นู่นนะบูก็ตัดจนเป็นนั้นนะบู โอ้นู่น ก็ตัด น้ำผึ้งไปส่วนหนึ่ง ตัดไปส่วนนึงบูตัดไป
นี่ก็ใช่หมด
ตัดเอาแต่ หัวของน้ำผึ้ง
ได้เรียนโต
นะครับ ที่เหลือก็เอาไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับ
ต่อไปนะ
เอาแต่หัวน้ำผึ้ง ครับ รังที่มีปัญหาคือรังที่
บางที มันแพ้แล้ว
แก่แล้วนะครับ
บางทีใจ มันไม่ได้
คนจับชื่ออะไรครับชื่อเล่นครับ
ใจไม่ออกกับพึ่งนี้จริงกว่าที่แล้ว
คนจับชื่ออะไรครับบอกชื่อหน่อยครับ ชื่ออะไรครับชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อลุงช้างครับ
ลุงช้างครับลุงช้างครับนี่ครับช้างจับผึ้ง
ไปเลยมาเลย
อันนี้ครับนางพญามาดูนะครับ
เลยครับ
เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับตัวไหนครับนางพญา
นางพญา
ตัวไหนฮะ
นี่ตัวนางพญาครับ นี่ตัวนางพญา
อ๋อมีตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนี่
ไหนครับตัวไหน
ครับนี่
อ๋อตัวดำนะครับลักษณะจะอยู่
ครับนี่ตัวนางพญา
ตัวจะ
อ๋อนางพญานี่
กว่าเพื่อนทั้งหมด
ถึงมีเป๊ะ
โอ้นางพญาครับนางพญาตัวจะดำๆนะครับ
มาเร็วอย่าไปจับอย่าไปจับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
คนเล่นผึ้ง
นี่ถ้านางพญานี่ออกไปก็อย่างนี้รางกันที่
นี่เลยสองชั้นนะมันจะมี
สองชั้นนะครับไหนสองชั้นครับชี้สองชั้นหน่อยหันข้างครับสองชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นนะครับอันนี้สองชั้น
เราสามารถตัดอ๋อหนึ่งชั้นไปใช้คนได้แล้ว
ตัดอีกหนึ่งชั้น
ถ้ามีร่องจัน
ครับตัดซึ่งเยอะมันจะได้ประชากรมันจะไม่ขับเขบ ใช่ไหมมันจะไม่ขับรัง
การกระจายตัวของประชากร
ในนางพญาถ้านางพญาสมบูรณ์ คือจะอยู่ลักษณะนั้น อย่าชุ่มอย่าชุ่นแรงตา
ขอดูหัวน้ำผึ้งหน่อยครับ จับโชว์หน่อยครับหัวน้ำผึ้งครับหัวน้ำผึ้ง จับโชว์หน่อยครับ หัวน้ำผึ้งนะครับ โอเค
ครับนี่จับผึ้งให้กับสมาชิก นักเรียนสมาชิกและก็นักเรียนกศน.อำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับ ตำบลท่าขนอน จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ก็ได้ทำการจับ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ตัดน้ำผึ้งให้สมาชิกและก็ นักเรียนกศน.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมาก